มาหากู
มาหากู
เอางี้ว่าเดี๋ยวกูเข้าไปคุยก่อนแล้วกัน
ไม่ได้เลยก็ถ้าเขามาหากูกูต้องไปคุยกับเขา
แล้วเอาไงอ่ะไปทำเลยไปกลางเลย
เป่ายิงฉุบ
ไปยิงฉุบตัดสินเลยนะ
อืม มา
ใครชนะเข้าไป
เออ
หนึ่งสองสาม อะไรอ่ะ
ความรักชนะทุกอย่าง
ไม่ใช่แล้ว
กูมันนอกเลย
ไม่เอาดิไม่เอา
แล้วมันเลิฟเซเฮ
ไม่เกี่ยวกับ love เซเฮไม่เอา
เอาละ
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง เนี่ยกูชนะ
กูชนะ
ชนะไงวะ
มึงออกแล้ว
เนี่ยกันไกล
ก็เนี่ยมึงสองนิ้วกูห้านิ้วนี่
นะ
ไฟไฟไฟ
มึงไม่สั่นก่อนล่ะ
ไฟ
มึงไม่ไม่สั่นก่อนเล่นนะ กูก็ไม่รู้
ไม่เขินวะ กันที่มา
ไงล่ะว่าไงจ๊ะทิศ
ที่ตะกิดน่ารักดี กันที่มา
จ๋า
ไอ้เบนลูกเราเป็นไงมั่ง
เฮ้ย
แม่ง
ไอ้เป็นนี่หลานมึงไม่ใช่เหรอ
หลานก็มันลูกนั่นแน่ กันที่มาพี่รักกันที่มาจริงๆนะ
มาบอกลาแบบนี้กันที่มาก็เขินแย่เลยนะสิ
มันธรรมดามันเป็นเรื่องปกตินี่นะกันที่มานี่อยู่กับพี่นะกันที่มาไม่ต้องทำอะไรเลย
อุ้ยจริงเหรอจ๊ะ
พี่ก็จะไม่ทำอะไร
โอ้
เออดูสิเราสองคนนะจะแดกอะไรกัน
หมดเลย
เขินว่า
เจ๊งเลย
ไม่ได้ชอบไหมเนี่ย
เฮ้ย
แหม
อะไรอ่ะ
ก็
มึงมาอย่างนี้ก็เขาก็ไม่รู้จะวางอนาคตกับมึงยังไง
แล้วทำไมก็แย่เขาเล่นนะน่ารัก
เขาก็ไม่รักมึงกันดีวะ
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ผู้หญิงเนี่ยต้องหวานเข้า
ลองหวานหวาน
พระเอกพระเอกพระเอก
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อย
นู่นไง
อ๋อ อ่ามาแล้ว
เดี๋ยวกูเป็นพระเอกให้ดู
เออ
แต่ละแม่สตรีเพศจันที่มาเจ้าเออ
สตรีเพศด้วยเหรอ
สตรีเพศนี่เหรอ
ที่อยู่เบื้องหน้าข้าเวลา
คนนี้มีอนาคตเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อ่า
เห็นไหม
อืม
นี่
จ้า
เอาเอาซะลืมเลยกูไหวไม่ได้เลย เอาสบู่ไปกินแค่ก้อนไหม มึงก็โอ้โหไว้ไม่
แหม
กิน
ได้เลย
กินได้ที่ไหนแล้ว
มึงไปขวานขวานเอา
เป็นนักร้องนกแก้ว
นกแก้ว
ที่การที่มามาวันนี้ก็มารอพี่นั่นแหละจ้า
รอใคร
มารอพี่มังคยอไง
มารอพี่เหรอกันที่มา
จ้า
โอ้ย
พี่มังคยอพี่นี่ใจร้ายจริงๆเลยนะวันนี้
เศร้า
ทำไม
พี่จะกลับบ้านแล้วใจคอพี่น่ะไม่คิดจะล่ำลากันที่มาบ้างเลยหรือไง
กันที่มา
มันน่าน้อยใจไหมเนี่ย
พี่เนี่ยได้ลาเพื่อนๆในสำนักดาบมาทุกคนแล้วคงจะเหลือแต่กันที่มาคนเดียวโชคดีนะที่มาเจอกันก่อนถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ พี่เนี่ยคงไม่ได้เจอกันที่มาแน่เลยเราจะไม่ได้บอกลากัน
ก็ใช่นะสิ และที่สำคัญวันนี้นะกันที่มาน่ะมีเรื่องอยู่ภายในใจที่อยากจะบอกให้กับพี่มังคยอได้รู้นะจ๊ะ
จะบอกอะไรนะจ๊ะกันที่มา
เออคือว่า คือเออความจริงแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกพี่ก็บอกพี่มาได้เลยนะ
กันที่มาคนนี้น่ะ รักพี่มังคยอจ้ะ ฉันรักพี่จริงๆนะ และก็รักพี่มานานแล้วด้วย
โอ้
แล้วพี่รักกันที่มาบ้างหรือเปล่า
กันที่มา
ทำไมอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
กันที่มาฟังพี่ก่อนนะ
อะไรวะ
กันที่มาเป็นถึงลูกสาวของท่านราชครูสิงหดา แต่มาบอกรักผู้ชายกลางทุ่งกลางทางแบบนี้เจ้าคิดว่ามันดีได้เหรอ
เออแต่ว่าฉันรักพี่จริงๆนะจ้าพี่มัคยอ
ดีแล้วที่กันที่มามาบอกพี่ ถ้าหากว่าเป็นชายอื่น ก็อาจจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับกันที่มาเอาได้ และเจ้าก็จะเสียหาย
พี่มัคยอ
กันที่มาฟังพี่นะ
เออ
เรารู้จักกันมาหลายปี เราเป็นเหมือนพี่น้องกัน
แต่ว่าฉันรักพี่จริงๆนะจ๊ะรักพี่มากๆเลยพี่มัคยอ
กันที่มาฟังพี่ พี่คงจะทำแบบนั้นไม่ได้ ต่อให้กันที่มาจะรักพี่มากแค่ไหน เราทั้งสองคนก็คงเป็นได้แค่พี่น้องกันเท่านั้น
พี่มัคยอ
ตัดใจฉันเถอะกันที่มาพี่
ไปเลย
พี่มัคยอ
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ พี่มัคยอ ทำไมพี่พูดกับฉันแบบนี้ พี่มัคยอ
เฮ้ย พ่อตายไง พ่อตายเหรอ พ่อตายเหรอ
รักคนที่เขารักเราดีกว่ามาจ๋า
พี่มัคยอ พี่มัคยอ
นี่
ทำไมพี่ใจร้ายกับฉันแบบนี้
แต่ที่มา เป็นผู้หญิงน่ะ ไปตามตื้อผู้ชายแบบเนี้ยมันไม่ดีนะ นี่ถ้าเขาไม่รักเราก็อย่าไปตื้อเขาเลยผู้ชายที่หมายปองที่มามีตั้งเยอะตั้งแยะแบ่งใจไปมองเขาบ้างก็ได้
พี่มาเพียว ทำไม พี่จะมาหัวเราะเยาะฉันใช่ไหมล่ะ ที่พี่มาคยอนะไม่ยอมรับรักฉัน เอาเลยสิหัวเราะฉันไปเลย นี่ฉันจะบอกให้พี่รู้เอาไว้นะ ว่าต่อให้โลกทั้งโลกนี้นะมีผู้ชายคือพี่บาเพียวเป็นคนเดียว แต่ที่มาคนนี้นะมันก็ไม่มีวันรักพี่จำเอาไว้อย่ามายุ่ง
พี่มา โอ้กันเอ่ย กันที่บ้าน น้องมา ตบหน้าของพี่ แล้วน้องก็เมิน เดินหนี ห่างตาก็ไม่มี แลเดียว พอใกล้ชิด น้องคิดผลัก ไม่ยอมรับรัก ป้าเพียว มา